คิดออกมาฉากที่คุณเคยเหรอส่งข้ามพ่อกับลูกไปเป็นดุแทอะไรบีนอนเนะเมื่อเก็บแต่ละมื่อยเซดอกเก็บปูเซกระด่งก็เพิ่วมาเป็นพวงว่าแล้วพูอังก็ะอดได้แต่แส่พลรานบ่มาแต่พารานเออม่ได้ขึนพลานบ่ มาแต่ผลลัคนี่นะเออเอาเอาแต่มาแต่พลานะพ่อเห็นมาบ้านสีทุ่มเพล่งไงเนาะมากับพ่อหอมนั่นหอมนี่กับโบตื้นเท่าตีซองมาหนิตีซองเดียวข้างหน้าพ่อพ่อลับอยู่นั่งหัวแห่แห่แห่อยู่คนเดียวดูเราคุ้มโลกุ้มคนดีใจนะเพิ่นก็ได้เห็นหน้าพ่อเพิ่นนะครูแฝดมาพ่อกันครูแฝดมาพ่อกันแล้วพี่น้องเลย มาหอดมืนด <muitas S 2> ิกะลูก <bod> ข <harmonic> ึ <women> ้นมาเด็น <no> น <p Obrig illions> ้ำพองแต่ตีรงูนตีสบ่เห้ยหมดคบที่ดเนะหมดดึงดินแล้วหมดนลเพื่อนนะหมดคบถุตจ้าว้ถุจ้าลุถุจ้าลูกบายดีตุจ้าบายดีแล้วเลยกำลังตื่นนอนพี่้องเลยเนาะลงปะเด็ดเห็นป่าเด็ดพาเพื่อนมานอนา่้น นะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะทายสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเลยเที่ยงนั่นเอกันเนาะเกือบบ่ายแล้วพี่น้องเอาเพิ่มเพิ่มกำลังมาแต่ตลาดได้อยังมากินได้จ้ะได้ชิมปีนชิมจังเลยปีนเนื้อบปะื่อบอกชื่อโล่หนึ่งโลพลาดอะไรจะโล่เส้นหาเลยครัเขาเช็กับเซตดหาเขาไงเอ้า คนสนิทกันบ่ซื้อคังว่าว่าเอาราคาหนึ่งผ่านหายราคาหนึ่งแท้หมดชน,นิดแล้วมันเป็นการขายไปซื้ออันหนึ่งแล้วอะไรเหมืนว่าโอ้มีน้ำมันได้ซื้อแล้วเหมือนอย่างว่ามีน้ำมันโอ้เปลีนน่ยนเอาเป็นน้ำมันในบ่ผนชับมาแล้วโอ้ยเมย์กับพ่อได้กำไรไเนี่ยเหมือนซื้อออลมล้อเอาเลยเวทเทอร์ไรสิน <laughs> สีเซนตป็งกระดูกปาเสีเดือยพันหนึ่งพี่น้องเลยห่เงินไปพันหนึ่งจนสิบเบิร์ดเดือยอยู่เซนปลายเดือยเลยนะซื้อนมซื้อนี้มาให้ลูก กับซื้อนมให้น้องอินเตอร์เพันห้าพี่น้องไม่ใจเขาหลีกเด้แดดฮานายมื่อนี้ก็ไรโอ้ยเมื่อเช้านี้คือจังว่าคึมๆึเนาะแดดฝนได้นี่นะมาซื้อแดดเมว่านี่ก็แดดเนาะพอตั้งเด็กมาหลดฝนตกพี่น้องเลยอ่ะพี่มานําแม่พี่ใม้พ่อไปจูไฟไปอบจูไฟอย่างเนื้อไป ตื่นมาดิ่นตั้งแต่พอพอเพคนมาจากโมงก่อนสี่ทุ่มป่ะพอคนมาประมาณสี่ทุ่มเพียงเนาะมากับพ่อหอมนั่นหอมนี่กับบอตื่นถ้าตีซองมาเนี่ยตีซองเดียวข้างหน้าพ่อพอลับอยู่นั่งหัวแห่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 อยู่คนเดียวรวมกลุมรวมกลุ่มก่อนพอใจได้เพื่อนก็ได้เห็นหน้าพ่อเพื่อนนะแม่ใช่พอนอนอยู่เพื่อนดุกมานั่งซองมึงหน้าแล้วกับหัวเงี่ยมเป๊ะๆอยู่คนเดียว นะบัดบนอนเลยมนี้จนตีซี่พี่ดเลยตีซี่ก็ยังบ่นอนห้ัเพื่อนก่ามือใส่ตีเอ้ลูกเพิ่มมาแล้วบนโอ้บ่เป็นพวงมาแล้วับหอดเแตใส่พลานบ่มา่พลนเออม้ถึงพลานบเอพลานแต่หมุนด้ยนะเออเอาเอาแต่แต่พลาน ลมานอนพลาดเป็นใจคิดเป็นท้านเนาะใฮ่ลูกเข็่หัวดังนิดน่อยน้อยน้อยแขลูกเนาะบึนขับรถได้มากเลยแขกรชสานี่ไอไปเพียนก็ห้อยากไปน้ำอ้นะก็ยกงห้อยากขี่รถจะยัห้อยากไปน้ำไอ้บึบึนน่บบึนอะไรบึนบึนประตูมาอะไรขี่น้ำประตูเยบนเยตูยังขี่รถน้ำมาตูมาด้มื่อวันอาทิตย์นะมาดิคัเดี๋ยวไปพาเพิ่นมาดินน้ำเราซะ ต้กวกเเ้ยบดเฮไปให้พ่อไปจูไฟไปยางบายได้นี่ก็นอยางบายหิวเข่าไกินนะวบกเขานะนเอินเสียดิเอ็นสียเนี่นี่ลุกบ่เอ็นสียงเฮิมอืงเฮิมนะกาลังตมีสมาซิกไม่เลยพี่น้องนะมีพะ่กำลังตั้งท่องได้จักจเดือนเลยอาราไส่งตเดือน ไปเป็นวัดเพิ่นก็ได้เลยเฮ้ยช่างเลยเฮ้อยู่วกบอกจากตัดกองซอยพ่อเพิ่นเมื่อกี้ดีพี่น้องเนาะคงเอ่ยเพิ่นฝากมาแต่ฟังไทยว่ะสนไปแจกทางผู้เล่นเซฟลูกว่ะส์ใช่ปะยิมลูกมาพอจะดังไปหลายผู้หลายข้นก็เพี่อนเลยผู้ได้แน่บ่ได้แน่ใชแหละจากเพิ่นให้ครบหรือบ่จัดใบก็ลืมน้ำพี่น้อง เออถ่ายจังน้าออกมาเหนื่อนนนดูไฟหน่นี้มักเป็นดังไฟ่อนพี่น้องเนาะสิปิ้งเอาบอสิจำเจีวบ่มา่ารบจะก้อยบญ่ติกินจ้ะกบ้งกินได้จังไปสิไรทั้งไรมาเนีเอามาเขียบบ้านเลยทั้งน้เ่นทมากอมามาเขียบเออปิดเบดแหล่เเบิดเท่านี้ได้ได้เร บอกพี mm. no okay. ่น้องพ่แ no, น่วามาเขียบพี่ยังไม่่าไม่นาน้าเพิ่นพี่น้องนะลายลายมาเขียบมืออันเพิ่นเก็บออหด้เฮ้ยเายเฮ้เฮ้ยเฮดเลยไี่เพิ่นเก็บมาได้เออยเพิ่นเก็บมเลจาเด้อเพิ่นเก็บเห็นยุเห็นอารลงเฟะมือสาวนี่ว่าเพืเตมกระทาอยู่นี่เะมา

อยากไปนั้นนะอยไปนั้นนะจังหนก้อนจังจึงไปนั้นมาเบิ้ลมาเบิ้เบิ้เือนเพื่อนได้นำอะไรขมาันทานบะเปียกบมาบอกนอนบ่เ่ะบาทุ่มบนกีีนี่พอเบิ้นกำลังแัดของเหอว่าตื่นใช งานซื้ื่อได้าดมาเลยงานเปียก็นักหนเอามาหาม่ได้ได้แล้วนี่ได้แล้วงานเปียนะควันเลยก็ตีนเปล่นงอย่นี้่บ่ที่หง่าย่เงินก่ให

เาะดงิมทานเป็นใหม่เลยได้เฮ้ยไม่บอกใช้อะีรก็บ้างใช้ไปฝากเสร็จแล้วย่มลุงัน เากาลังผาขึ้นมาแต่เพื่อนปะลงไปกินเจียวปลาน้ำเพื่อนพ,พี่น้องเลยน้ำมันเศร้านี่ก็ได้ดังไฟบนหลุมปลาซะป้ากับลุงเพคนแก่ไม่แต่ปลาช่วงนี้ได้ปูได้ปลาเนาะฝนตกหลยปลาลงพี่น้องเลยต้อนลงตรงอืมหอมเบิกเบิกอ่ะเอ้คนจีไฟกันแป๊บหนึงน่งเนาะแต่งมาอ่าต่อคลิปให้พอพี่น้องไปอีกเท่นึงพี่น,น้องเลยอืม ส่งข้ามพ่อ <lonely> กับ <infring> ล <es> ูกไปเป็นดุแทอะไรบินเอลยเนาะเมื่อยเมื่อยเก็บแต่ละเมื่อยเซตอดอกเก็บปูใส่กระดคือเพื่อนว่าอมามามเลอะมามาปลาไดเติบเลยด้ด้จนขึงกองซิกน์ดิซิกนเป็นดึงขึ้นแน่ส่งเป็นไอ้กินนมนวงัวแดงไงเด้ก็เลยลองซื้อนมอันนี้มาให้เพื่อนกินนมเบิรงพี่น้องเนาะดูโกเพื่อนก็กินอยู่ นังบางทือตอนดึกๆะมาตีตีซอีขานชงนมกัเทนมนี่ใส่กวดใหเพื่อนกินยังไงพเอิญขอบางนาคือวคอเด้อบางนาวนี่มาเชื่อเชืเพทั้งเพนป้งิโคงอยู่พ่นะไนทั้งดเพิ่งกับไปจำเจวอยู่ใสโลกสใใอแล้วแกวกับพ่แม่ได้นี่อ้ยเฮียได้นี่ แพ่เหียด้วยนี่นงน,องนอง้องนังน้องนัน้อไปเป็นท่ดีแทววนอย่ได้ันเตียงี่ขว,วมนมะี่เตียไม่เอาขวาบ่ะไม่ได้ขวบไววเนาะโอ้ยใจยดุเบิ้นเบิ้เบิเบิ้จ้ บอกป้าเราขึนมาอยอะแล้วขึนมาเลยบอกมากินปิ้งกซโค้งน้ำเนเด้อวะเข่าขึนมาน้่งเลยว่หนึ่งเข่ามือเ้าให้ด,ดแูแชะาบบหนึ่งเข่าหูน,น้ำมาหนึ่งลายพวบวะ,นะันปกติอ่นะนาจุกนะมงเจอเพิ่นไปสีข่าใหม่หมตายฉบเครื่งโอนอเครื่งโอนั่งเส ใส่เก้าก็ใส่สมนนั้นวะนี่าหนึ่งแก๊สมีสองนี่ี่น้อเนาะใส่ไฟแห้งผลบ่เอ๊ะเห็ดก็หลุดนะแก้วคุมไขเอิญของนานี่แงะของนาบ่ขางเฮืยนเอิของนายังมีลายอยู่ของนาห้องกับพี่น้อยเนาะมส่อะีรก็เต์ว่า อนันปิดไว้แน่เพื่นวะวางปิดขาน้อยอินเตอก็เดงไว้ครอบวะขังไว้ครอบละแม่จะไปปิดมังนาวใส่ถุงไว้โอเคปะหืมเากวะอยากน้ำพอลวแป๊บนงแป๊บนงกินน้ำได้ใช่กินน้ำได้แม่ไม่ตมดครบอ้ยหมดลายใช่น้ำพกกันเลยเย ไปใช้แล้วไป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 เออเออใช้ใช้ห้นมาแล้วันมาแล้วหมาหาปลาลุงมึงนะหันมาแล้วจ้าเอ๋สบายดีปลาลุงอ่ะสบายดีสบายดีสบายดีปลาลุงั่างดีอือกานแท้กาแฟเลนะอือดูปลาแก้วไปไปไป จัก,จกน้อยถ้ากินข้าวน้ำลงน้ำโคกันเนาะเอไรเออ้ากินยังก้ะฮึแลสิกินยังกินเแ็มเทียวอีเด้อเนาะเตียวนะินเตจมเทียวนะสิ้นไครกับปยากดอกเดินนะป้อนสิ่นกับก,กินกินบใยเกลือกระตันทำาบเกลือนี่บลอมบลอมกินนะกินสิ่นี้จินงทางของรถ

ชิ้นมันหดไปเลยชิ้นหดไปเลยเนี่ยนี่แซ่บเด้อบปิ่แหมพดจักอันเอิบไม่อายนะมันอ้ายเด้ได้เอาได้นะรสชาติที่คุ้นเคยเต็มเลยเต็มเต็มลูกๆออกมาไอ้ต้องไงเอันร๋อลาวชิ้พี่น้เมย์เนาะราอลาว่ังว่ารสชาติที่คุ้นเคยคุ้นเคยเคยเห็นให้กินกันเต็มตลอดใช่มาเด้อมาเด้อ Tiếm kiếm kiếm tao đi bỏ nhà luôn bắt đầu mẹ cà đuôi mày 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 จัดทคุณเคยป่ะเผอกเปือกเปลอกเปลืกอะไรนี่มาแม่ภาพปอบน้ำเ้อเออปลาปลุงนะฟูฟูปลาว้ปลาดูปลาดูปลาเป็นบได้มันบีบมาแต่เฮียนไปเชื่อปลาดูปลาดงฟูปลาดูเฮ้ปลาไปถืทางว่ะไปปลาทานขนมอืม เลือข่านะ่ะปามาเทียนเอามาเทีนป้าเทีนเปินขึ้นมากับบ๊ขึน้นมากระเติร์กระหากรมามาแต่แต่ซงนดิดหน่อยแต่เียนพี่น้อยนะอึมีเป่าเอาวาคคียนวคคิ้นเอ๊มันเยบม,<อ>มันมั่งเหรอเป็นไรเป็นมันเนาะ โอ้ยฮัตจิตซีดมันมีอยู่พี่น้องนะคนซื้อมาอยู่แต่ว่าไว้แรงเพอแหละลาบก้อยลาบกับโบมี่เพี้ยร์โบมี่บีคือเก่าแล้วมาเอา,าขัวเอาเนาะขวะัวานจำเจ้าไปเซ็นพี่น้องเลยเนาะดับคลิปนี้กับเซเรโคตัวลาเั็นนี้กันเด้อพี่น้องพาะกันมาอีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้จะไปหากินข้าวกี๊หน้าน้านเพล่นกันพี่น้องอยู่คือกันได้เลยนี่ xe cà phêo lắc cái nó không hả? Ừ. Biết biết, anh thấy được. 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 Biết biết, anh được. Biết biết, anh thấy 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 được. Biết biết,